เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมนวมินทราชูทิศโกศัยนคร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตแพร่ ได้จัดการประชุมพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ ภาค หก ระดับเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส เจ้าสำนักสงฆ์ และประธานที่พักสงฆ์ ตามมติมหาเถรสมาคม มติที่ หนึ่งสี่สามทับสองห้าสี่หก โดยมีพระเดชพระคุณพระเทพเวที ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาค หก เป็นประธานในพิธี พระราชเขมากร ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดแพร่ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตแพร่ กล่าวรายงาน ภายในงานยังได้มีพิธีมอบตราตั้งรองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ประกาศอนุมัติจัดตั้งสำนักศาสนศึกษา คำสั่งแต่งตั้งประธานพระอาสาสมัครสุขภาพ ประจำวัดประจำอำเภอ โล่ผู้สนับสนุนทุนการศึกษาแก่นิสิต ศิษย์เก่าดีเด่น ใบอนุโมทนาบัตรแก่ผู้สนับสนุนการประชุม ในการนี้คณะสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแพร่ ได้รับบุญถวายน้ำปานะแด่คณะสงฆ์ที่มาร่วมประชุมพระสังฆาธิการ ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ภาค หก ในครั้งนี้ด้วยค่ะ